ถ้าจะเอาเวลาว่างไปด่าคนอีสานน่ะ ผมแนะนำให้คุณเอาเวลาว่างไปผูกคอตายเล่นดีกว่าไหม
มึงปวงติ บอกว่าได้หนังสือเรียนได้อย่างหนังสือนั่น มึงก็บอกเกิดเป็นงัวโอ้งัวยังมีประโยชน์กว่าไว้งัวยังกินยาแล้วขายได้ตัวเป็นแสนมึงนั่นมันตายไปก็เอา บักลาเอ้ยไอ้เอ้ยอย่าให้คอยบางเส้นนะสิทอสร้างคุณงามความดีให้คนได้ยกยอดสู้ตาในทอเด้ออีหลีสร้างความดีสร้างความเป็นคนหนักคนแพงย้ำตายจังสิมีประวัติให้อ่านย้ำตายจังมีความดีให้อ่านจังสินะย่านเจ้าตายไปเจ้าบ่มีความดีให้เพิ่นได้อ่านงานมันสิจบเร็ว เอาต่อแคม
คนอีสานก็เกิดมาให้ให้คนทุกคนบูลลี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ว้าย จะไหนจะมาว่าให้เกิดมาทุกคนในทุกกูอันว่าบูลลี่พวกกู
อืม
มึงมีปัญหาอย่างกับไทยกู เอ้าไอ้ทัแสดงว่าชีวิตแบบนี้มีปมได้นี่กูว่า
แมน
ตอนน้อยๆพ่อกับแม่มันบอกเคยป้อนเขาวรสซองได้นี่
อืม แม่บ่เคยปอดซีรีส์แหลกหรือเปล่าพวกควายทาน
เออ ตอนน้อยๆกินยัง
กินอะไรเงี้ย
กินพวกกันหากไม้ยังสี่บอ
เหยียดคนอีสานงั้นเหรอ นี่ รับคำขอโทษเป็นนี่เท่านั้น เอาเหรียญไปอมซะ อีสัตว์ แล้วก็ตอกฝาโลงปิดตัวเองไปซะ เผาจบ
พูดตามตรงนะถ้ากูเป็นเพื่อนกับโดเรมอนนะกูจะนั่งทำให้ชีเนี่ยไปหักคอมึงกูจะแย่งมึงจากมือหมอมาแล้วกูบอกไอเด็กเหี้ยนี่เดี๋ยวหนูจัดการเองหมอกูจะหักคอยดังแงกให้เหมือนปลาทูแม่กองเลยถ้ากูมีเพื่อนเป็นธานอสนะกูจะเอาถุงมืออัญมณีมาดีดมึงให้หายไปจากโลกนี้เลยไอ้เหี้ย
ขออนุญาตพูดถึงประเด็นที่มันกำลังร้อนอยู่ตอนนี้นะครับ นี่รู้เหตุผลแล้วว่าทำไมประเทศไทยมันยังไม่ไปไหน ก็เพราะว่ามีคนแบบพวกนั้นไง คนที่อยู่ในคลับเฮาส์คลับเฮาส์ที่เหยียดคนอีสานนะครับ คือเราไม่ว่าอะไรเลยถ้าคุณจะติจะเตียนคนอีสาน แต่สิ่งที่คุณทำมันคือการเหยียดครับผม พวกเรารณรงค์กันแทบตาย Stop Asian Hate นู่นนี่นั่น แต่คุณก็ยังเอาเรื่องพวกนี้มาทำ ไม่แน่ใจว่าไม่เคยเห็นกระแสรณรงค์อะไรแบบนี้เลยเหรอ อ่าพวกคุณอาจจะออกมา defend ว่าแบบทำเป็นเรื่องตลกตลกคุยกันแบบตลกตลก นี่ไงครับคือปัญหา คุณเอาการเหยียดมาทำให้เป็นเรื่องโจ๊ก เอามาทำเป็นเรื่องตลก ทั้งที่มันเป็นเรื่องซีเรียสมาก แต่คุณเอามาทำเป็นเรื่องตลก คือประเทศมันจะไปไหนได้อะเพราะว่าแบบกลุ่มคนกลุ่มนั้นยังคิดว่ามุกการเหยียดคนอีสานเนี่ยยังเอามาทำเป็นโจ๊กได้ เอาจริงๆมันไม่ใช่แค่คนอีสานนะ ไม่ว่าจะคนเหนือคนใต้คนภาคกลางหรืออะไรก็ตาม ถ้าเจอมุก racist เนี่ยก็คือไม่มีใครโอเค คุณจะติจะว่าอะไรเราโอเคนะ แต่ที่ไม่โอเคจริงๆ คือการเหยียดครับ การศึกษาไม่ช่วยอะไรจริงๆ
มึงฟังนะ มันจะมีคนที่บอกว่าคนพวกนี้หิวแสง ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องให้ซีนมัน เราปล่อยผ่านไม่ได้ค่ะ นี่คือการเหยียดไม่ใช่แค่เหยียดตัวบุคคลคือเหยียดในตัวบุคคลน่ะก็ไม่ควรปล่อยผ่านแล้วอะ ความคิดแบบนี้มันสร้างให้เกิดการแตกแยกที่แท้จริงในประเทศนะ ในแง่ของมันอาจจะทำให้เกิดการแบบ การเกลียดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไปยิ่งกว่าการเมืองอีกด้วยซ้ำอะ ดังนั้นเราไม่ควรปล่อยผ่านแล้วก็ไม่ควรที่จะมานั่งบอกว่าโอ๊ยปล่อยมันไปอีดอกก็แค่พวกไม่รู้ไม่ได้ค่ะปล่อยไม่ได้ ถ้ามีคนมานั่งด่าแม่มึงหนังหน้าพ่อมึงอยู่หน้าบ้านมึงอะ ด่าด่าด่าอย่างนั้นทุกวันอะมึงปล่อยได้ไหมไม่ได้ วันหนึ่งมันจะเกิดเป็นความรุนแรงค่ะดังนั้นเราไม่ควรปล่อยไว้คนพวกเหี้ยนี่มันต้องถูก educate แล้วก็ต้องถูกดัดสันดาน แล้วมึงฟังนะวันหนึ่งมันจะไม่ใช่แค่ห้องคลับเฮาส์ที่มานั่งด่าคนอีสานแต่ในวันถัดๆไปปีต่อไปอีกหนึ่งทศวรรษอีกหนึ่งร้อยปีถ้าเกิดยังปล่อยไว้อยู่มันจะแพร่พันธุ์ออกไปสร้างความเกลียดชังคนอีสานออกไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งมันจะหยั่งรากลึกไปถึงรากฐาน ทุกเกณฑ์ทุกกฎทุกมาตรการที่ถูกบังคับใช้มันจะไม่ inclusive ทุกคนในสังคมมันจะถูกกันออกไปของคนอีสานดังนั้นมันถึงไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้อีเหี้ย
แล้วยังบ่รวมที่มันมาว่าให้น้องลิซ่ากูอีกนะ
อันอันนี้อันนี้ขึ้นเลย
อันนี้กูซูนแห้ง
ขึ้นเลย
สูลิซ่านี่คือกูบอกเลย number one ในดวงใจกู เป็นแม่ยิ่งเก่ง เป็นคนที่กูเบิงแล้วกูเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง เพราะการที่จะไปเดบิวต์แล้วไปเป็นอันนักร้องเกาหลีได้น่ะก็เขาจะผ่านกว่าเขาจะได้ผ่านแต่ละจุดแต่ละจุดน่ะ ชีวิตแม่งโคตรยุ่งยาก เขาต้องยอมถิ่มชีวิตแบบช่วงหนึ่งในชีวิตอ่ะกว่าจะผ่านไปได้อ่ะ แล้วซุมเนี่ยเฮ็ดหยังแหน่ สูเฮ็ดหยังแหน่เป็นของเจ้าของในชีวิตนะสูสร้างความภูมิใจอีหยังแหน่ให้พ่อให้แม่สูได้ภูมิใจอ่ะกูถามแน่เถอะอันนี้เขาสร้างความภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศนะเขาไปโด่งดังอยู่เกาหลีนะเขาไปเป็นดาวจเริดจรัสฟ้านะ international นะเขาสร้างความภูมิใจสูเฮ็ดหยังได้คือเขาบ่ ฮะให้กูถาม กูสูน อย่ามาบุลลี่น้องลิซ่ากู กูฮักของกู กูบอกเลย ตรงนี้
ในฐานะที่ผมเป็นคนอีสานคนหนึ่งนะครับแม่งโคตรไม่โอเคอ่ะเอาจริงๆไอ้ค่านิยมเหยียดคนอีสานอ่ะแม่งมีมาตั้งแต่สมัยก่อนละแบบอย่างเช่นในละครเงี้ย เวลาคนอีสานทำอะไรเงี้ยแม่งละครก็จะกำหนดบทให้เป็นแบบคนโง่คนไม่มีการศึกษาแบบบ้านนอกเข้ากรุงแบบเทคโนโลยีไปไม่ถึงซึ่งผมแม่งก็ตังหงิดมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วแบบทำไมทำไมเขาต้องทำบทให้มันเป็นอย่างนี้ด้วยวะซึ่งมันก็ทำให้เกิดภาพจำขึ้นว่าคนอีสานไม่มีการศึกษาจนอะไรเงี้ยซึ่งความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยผมก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งภาพจำเหล่านี้ที่แบบว่าคนอีสาน เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งมันไม่ตรงความเป็นจริงเนี่ยมันจะหายไปจากสังคมไทยสักทีครับ